เวลาเราพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีความน่ากลัวในตำนานทางฝั่งอเมริกาเหนือ หลายคนอาจจะคิดถึงพวกบิ๊กฟุต สกินวอล์กเกอร์หรือมนุษย์หมาป่า แต่ว่าความจริงแล้วยังมีอีกหนึ่งตำนานที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนาน มีทั้งความหลอน ระทึก และมีเรื่องเล่ามากที่สุดตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Wendigo สัตว์ประหลาดกินคนที่มีความกระหายหิวเนื้อมนุษย์อยู่ตลอดเวลา และเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเจ้า Wendigo ถ้าเกิดว่าเราพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลยครับ เรื่องราวของ Wendigo มันไม่ใช่แค่ตำนานที่เล่าให้เด็กนั้นกลัวการหลงป่า แต่ว่าเป็นความเชื่อจริงๆของชนเผ่าอันควอเรียน ซึ่งอยู่ในแถบแคนาดาและตอนเหนือของสหรัฐ ซึ่งหลายเผ่าก็มีตำนานความเชื่อนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเผ่าคี เผ่าโอจิเว เผ่าซันโต เผ่าอีนู หรือเผ่าแบล็กฟุต ทุกเผ่ามีตำนานเวอร์ชันนี้เป็นของตัวเอง แต่พอเอามาเปรียบเทียบกันแล้ว สิ่งหนึ่งที่ตรงกันหมดเลยก็คือ เจ้า Wendigo คือปีศาจแห่งความหิวโหย ที่เกิดจากมนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ผี แต่เป็นคนธรรมดาที่โดนความหิวโหย ความโลภ และสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายกัดกินจนสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปจนหมด ในหน้าหนาวของแคนาดา อุณหภูมิบางพื้นที่ตกลงไปถึงลบสี่สิบองศา อาหารก็หายาก การเดินทางเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หลายครอบครัวจึงต้องนั่งก่อกองไฟ ไม่ออกไปล่าสัตว์ให้เสี่ยงตาย และในความมืดท่ามกลางพายุหิมะก็ได้มีความเชื่อเกิดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดว่าใครคิดจะกินเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง จะมีวิญญาณชั่วร้ายเข้ามาครอบงำร่างโดยทันที และกลายเป็น Wendigo ซึ่งบนโลกก็ไม่เคยมีเอกสารยืนยันว่าเจ้า Wendigo นั้นมีจริง แต่ว่ามันดันมีคดีจริงๆที่ถูกอ้างว่าคนนั้นกลายเป็น Wendigo อยู่หลายเคสแบบน่าสนใจมาก สิ่งหนึ่งที่หลายคนมักสงสัยที่สุดก็คือหน้าตาของเจ้า Wendigo นั้นมันเป็นแบบไหน ซึ่งความจริงคือมันไม่ได้มีแค่เวอร์ชั่นเดียว เพราะว่าแต่ละเผ่านั้นเล่าเรื่องหน้าตาของมันไม่เหมือนกันเลย บางตำนานก็บอกว่าเจ้า Wendigo เป็นยักษ์ที่มีร่างกายผอมแห้ง เหมือนอดอาหารมาจนหนังติดกระดูก ตัวสูงกว่าต้นไม้ มีตาโบ๋ลึกเข้าไปในเป้า ปากเต็มไปด้วยเขี้ยวยาว และมีริมฝีปากที่ฉีกออกมาเหมือนถูกแรงบางอย่างดึงอยู่ตลอดเวลา อีกเวอร์ชั่นก็บอกว่ามันมีโครงกระดูกหัวกวางอยู่ ซึ่งมันโผล่ออกมาจากหนังที่แห้งๆของมัน หัวกะโหลกยาวเหมือนกับสัตว์ที่ตายแล้วแต่ว่ายังเคลื่อนไหวได้ โดยเฉพาะตาเรืองแสงสีเหลืองหรือว่าสีขาว ซึ่งเป็นดีไซน์ที่วัฒนธรรม pop culture ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าหนังต่างๆ ชอบเอาไปใช้จนคิดว่านี่คือเวอร์ชันจริงๆของเจ้า Wendigo แต่ว่าความจริงแล้วเวอร์ชั่นแบบหัวกวางนั้นไม่ใช่รูปแบบดั้งเดิมของมัน เป็นแค่การตีความในภายหลังเท่านั้น ในตำนานเวอร์ชั่นแท้ๆตามชนเผ่าโบราณ Wendigo คือมนุษย์ที่มีร่างกายผอมแห้ง มีขนาดตัวสูง สาม เมตรถึง ห้า เมตร มีผิวสีเทาคล้ายกับศพที่อยู่กลางหน้าหนาวอย่างยาวนาน กล้ามเนื้อขาดแคลนสารอาหารเหมือนคนอดอาหารมาเป็นเดือนๆ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือมันมีกลิ่นตัวที่เหม็นมาก กลิ่นมันจะเหมือนกับซากศพเน่า ผสมกับกลิ่นหิมะที่เน่าค้างไว้กลางป่ามาหลายวัน บางชนเผ่าก็มีความเชื่อว่าตัวของมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มันได้กินคน และมันจะไม่มีวันอิ่มเลย ต่อให้มันจะกินคนไปทั้งหมู่บ้านแล้วก็ตาม ตามตำนานเล่าว่า Wendigo มีพลังที่เหนือมนุษย์อยู่หลายอย่าง เช่นวิ่งได้เร็วมาก มีการเก็บเสียงที่เงียบมาก ติดตามเหยื่อได้เป็นวันๆโดยไม่เหนื่อยเลย และมันเรียนรู้เสียงคนด้วย มันอาจจะเลียนแบบเสียงคนที่ใกล้ชิดเหยื่อของมันที่สุด และมันก็จะเรียกชื่อเหยื่อคนนั้นจากภายในป่า แล้วก็ให้เหยื่อคนนั้นเดินหลงเข้าไปในป่าเอง หรือแม้กระทั่งใช้เสียงของเด็กร้องไห้เพื่อล่อให้คนเข้าไปใกล้มัน จุดที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือหลายเผ่าบอกว่าเจ้า Wendigo สามารถซ่อนตัวอยู่ตามต้นไม้ได้ หรือว่าเวลามันจะปีนขึ้นที่สูง เสียงก็จะเงียบมากจนไม่มีใครรู้สึกตัว แล้วพอเหยื่อเดินผ่านใต้ต้นไม้ มันก็จะกระโดดลงมาจากด้านบนแล้วลากหายเข้าไปในความมืดโดยทันที และเรื่องที่โหดที่สุดเกี่ยวกับ Wendigo ก็คือ วิธีที่มันเกิดขึ้นมาหรือสิ่งที่เรียกว่า Wendigo Possession ซึ่งก็คือการถูกวิญญาณของเจ้า Wendigo เข้าสิง คนที่โดนมันสิงมักจะเริ่มด้วยอาการหวาดระแวง คิดว่าคนรอบตัวจะเข้ามาฆ่าตัวเขาเอง แต่ไม่นานก็จะเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าคนอื่นๆ คืออาหารไม่ใช่ครอบครัวหรือเพื่อนอีกต่อไป หลายเผ่าจึงต้องเฝ้าดูคนของพวกเขาเอง ว่าไม่มีใครกำลังจะกลายร่างเป็น Wendigo ใช่ไหม เช่น เริ่มเกลียดการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น บ่นว่าตัวเองหิวทั้งๆที่เพิ่งกินไปเยอะมากๆ หรือพูดถึงเนื้อคนบ่อยขึ้นแบบผิดปกติ บางตำนานก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครติดเชื้อ Wendigo หรือว่ากลายร่างเป็น Wendigo ไปแล้ว คนภายในเผ่ามีสิทธิ์ที่จะประหารชีวิตของคนคนนั้นได้เลย เพราะว่าถือว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว และเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปฆ่าคนอื่นๆภายในเผ่าอีกด้วย ซึ่งก็มีหนึ่งในคดีดังที่เกิดขึ้นจริงที่เกี่ยวกับเจ้า Wendigo ก็คือคดีของ Swift Runner ในปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ซึ่งเป็นชายชาวครีที่เดินทางกับครอบครัวเข้าไปในป่าในฤดูหนาว หลายเดือนไม่มีใครพบเห็นพวกเขากลับออกมา จนกระทั่งนั้นเขาได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านแต่เพียงคนเดียว น้ำหนักลดลง แต่บอกว่าครอบครัวของเขานั้นตายเพราะความหนาวไปจนหมด เมื่อมีคนเข้าไปตรวจพื้นที่ที่เขาพักอาศัยอยู่ ทุกคนก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจอซากกระดูกของครอบครัวของเขานั้นถูกกินจนหมด เขาถูกจับและรับสารภาพว่าตัวเองรู้สึกเหมือนมีอะไรมากระซิบในหัว ให้กินทุกคนให้หมด เพราะมันเป็นวิธีรอดชีวิตทางเดียวเท่านั้น ชาวชนเผ่าคีจึงบอกว่าเนี่ยแหละคืออาการของ Wendigo Possession พวกเขาจึงประหารชายคนนั้นตามกฎโบราณ นี่คือคดีที่ถูกจดบันทึกไว้โดยรัฐบาลแคนาดา และถูกใช้เป็นหนึ่งในหลักฐานว่าการกลายเป็น Wendigo นั้นเป็นความเชื่อทางวัฒนธรรมจริงๆ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเล่นๆแต่เพียงเท่านั้น และเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเจ้า Wendigo ถูกใช้เป็นบทลงโทษทางศีลธรรมของมนุษย์ยุคก่อน ชนเผ่าอัลกอเรียน ใช้ตำนานนี้เตือนว่าอย่าทำลายเพื่อนร่วมเผ่าโดยเด็ดขาด อย่ากักตุนอาหารไว้ อย่าเห็นแก่ตัว เพราะว่าตัวอย่างของคนโลภนั้นก็คือเจ้า Wendigo ถ้าเกิดว่าใครเริ่มขโมยอาหารจากเด็กหรือคนแก่ จะถูกเปรียบเทียบว่าโดนวิญญาณร้ายของเจ้า Wendigo นั้นเริ่มตามมาแล้ว เหมือนเครื่องมือควบคุมคนในสังคม ให้ช่วยเหลือกันในช่วงหน้าหนาว เพราะว่าสภาพความเป็นอยู่นั้นโหดร้ายเป็นอย่างมาก แต่ว่าความหลอนของเจ้า Wendigo มันไม่ได้จบแต่เพียงแค่ในยุคโบราณ เพราะว่าในยุคปี หนึ่งพั พันเก้าร้อย ก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกี่ยวกับเจ้า Wendigo ทั่วทั้งแคนาดาตอนเหนือ มีรายงานว่าคนล่าสัตว์เจอเสียงอะไรบางอย่างแปลกๆภายในป่า หรือมีเงายักษ์ตัวผอมแห้งเคลื่อนไหวเร็วผิดธรรมชาติในพายุหิมะ แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีหลักฐานมายืนยันแบบแน่ชัด แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือต่างๆ ที่คนชาวบ้านที่พื้นที่เชื่อกันว่าเนี่ยแหละคือเจ้า Wendigo ในตำนานนั่นเอง และสิ่งที่ทำให้ตำนานนี้อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันก็คือ มันดันไปคล้ายกับโรคทางจิตที่เรียกว่า Wendigo Psychosis ซึ่งเป็นภาวะที่คนรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยากกินเนื้อของมนุษย์ ทั้งๆที่ไม่เคยมีความคิดนี้มาก่อน และก็ไม่ได้หิวด้วย แต่ว่ามีแรงกระตุ้นแปลกๆภายในหัว คล้ายกับพวกเขากำลังถูกควบคุมอยู่ อาการแบบนี้ถูกบันทึกไว้ในงานจิตเวชในช่วงยุคแรกๆ และหลายคนก็ถูกถามว่ามีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเจ้า Wendigo หรือไม่ เพราะในบางพื้นที่ก็เชื่อว่ามันคือการถูกวิญญาณร้ายเข้าครอบงำแบบจริงๆและถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเจ้า Wendigo นั้นมีตัวตนอยู่จริงๆ แต่ว่าตำนานอันนี้ก็ยังคงอยู่เต็มไปหมดทั้งในหนังอย่าง Antlers เกม Until Dawn The Quarry Fallout เจ็ดสิบหก แม้ว่าภาพที่เราเห็นในยุคปัจจุบันจะกลายเป็นเวอร์ชั่นหัวกวางไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ชนเผ่าหลายๆชนเผ่าในอดีตพยายามจะสื่อกับตำนานนี้ก็คือเรื่องของความโลภและความหิวโหยที่กัดกินเราจากข้างใน มากกว่าจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดน่ากลัวที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ และนี่แหละครับคือความน่ากลัวแท้จริงของเจ้า Wendigo มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ปีศาจที่อยู่ในป่าหิมะแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันคือภาพตัวแทนของคนที่ยอมละทิ้งความเป็นมนุษย์ เพราะว่าความโลภและการเอาตัวรอดจนสุดท้ายสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็อาจจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็นมนุษย์ที่ถูกความหิวโหย ความกลัวและความเห็นแก่ตัวเข้ากลืนกิน เพราะว่าตามตำนานบอกไว้ว่าเจ้า Wendigo มันไม่ได้เกิดมาจากสัตว์ป่าหรือว่าปีศาจเลย แต่ว่ามันเกิดมาจากคนธรรมดาธรรมดาที่ค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละนิดนั่นเอง และนี่แหละครับคือเรื่องราวหรือว่าตำนานของเจ้า Wendigo ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวนี้ต่อไปด้วยนะครับ โอเค และเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ